กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมแบงกี้ไอ้ เฮ้ยเราเสียงให้กันแก วันนี้เราก็อยู่กันในเกม เกมอะไรนะ The Outlast ภาค1นะครับ ฮัลโหลพี่ชาย แหมดึงเบรกไว้ ไม่เป็นรปภ อะไรอะ December 1 1 9 to 90 30 have a tour max เข้าใจแล้ว โอเคหยิบทานไป2ก้อน กล้อง1ตัว โคตรเท่เลยกล้องมีไฟติดด้วย นี่ เติมมาพร้อม อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือกูบังคับได้ยังครับเนี่ย โอเค คฤหาสน์ผีสิง อะไรนะ กด N เหรอ โอเค J กด J กด J กดแท็บ กดแท็บโอเคเดินต่อไป วิ่ง running ฮัลโหลสวัสดีครับผมมาตามหาเพลงครับ เอ้ยโอ้ ยิงซ้ายยิงขวา พอดีว่าเมื่อเคยดูพี่เอกหาล็อกเกอร์นะครับ คืออะไร To open a door อะดูอาจจะเปิดประตูเหรอ เกมที่มันเปิดยังไงอะ ฮ่ามีรูด้วย ไปแล้วครับ เรียบร้อย ร้อยวันพันปีไฟไม่เคยดับ กูเข้ามาปุ๊บดับปั๊บ โอ้ เจริญแล้วกู F กลางคืนหมดกลางคืน เปิดประตู อันนี้คือไม่ทราบว่าข้าพเจ้าต้องไปที่ใดนี่ ต้องไปไหนอะ ไปไหนอะ เอ้าไอ้สัตว์ ต้องอ้อม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตกใจจังเลยเฮ้ย กลัวกลัวกลัว มันคืออะไร เปิดประตูเมื่อกี้ acting ฮะ อ๋อลอดผ่านให้อันละ ให้เถอะ สวัสดีครับ กดได้บ่นี้ กด control คือนอนกด C คือนั่งเปล่า เฮ้ย เปิดไปทั่ว เฮ้ยเจอแฟ้มว่ะ ตูดตูดตูดใครโทรมาครับ กดตัว J อาจจะอาโคอาเวนที่อาจจะเรียบร้อยรู้จะโอเค แค่นี้ก็รู้เรื่องครับ ลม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 พัดลมพัดลมพัด เสียงอย่างนี้ไม่ใช่ลม โอ้ โหเริ่มเครียดเล็กน้อย ไม่เป็นไรกดเป๊ปซี่กินได้ไหมครับเนี่ย ปาด เฮ้อน้ำแดงใครทำน้ำแดงหกโอ้โห เพดานไม่ดีแล้วเขาก็ทำน้ำแดง เลอะโอ้โห น้ำแดงหกครับ อันนี้ห้องน้ำเหรอ เปิดไม่ได้เมื่อกี้เปิดได้ ว้าว กูโดนผีอำแล้ว เปิดไม่ได้ บทกูต้องให้กูขึ้นทางนี้กูว่าละ ไปโดด ขึ้นมา โอ้โห โอ้เรียบร้อย อะไรนะ โอ้ ลงได้ไหมครับ ลงไม่ได้อีกโอ้โห เมื่อกี้แบบตกใจเล็กน้อยนะอันนี้อะไร ห้องเดิม กูมาตรงนี้ ฮึบฮึบ ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยกูต้องกลัวปะเนี่ย เชี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา โอ้ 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 เชี่ย ตกใจ ตกใจ ตกใจศพ โอ้ หัวขาด โอ้ โอ้ น่ากลัว น่ากลัวใช้ได้น่ากลัวอยู่ เฮ้ยอันนี้มันจะเป็นห้องที่มันมีเลือดไหลวะใช่ไหม โอ้โหหัวคนเต็มไปหมด ต้องย่องละต้องย่องละสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีละ โอ้โห เสียงแหบเล็กน้อยครับ นี่คืออะไร อะไร
They killed us.
คือ
They got out.
อะไร It's mean
The variants.
It's mean
You can't
แปล ไทย
fight them. You have to hide.
ฮะ
You can unlock the main doors from security control.
คืออะไรวะ
You have to get the fuck out of this terrible place.
อ่ะครับพูดมา อ๋อ ตายละเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้คือแบบตกใจจริงๆนะครับ ตกใจ ตกใจ เล็กน้อย ต้องไปทางไหนต่อ โอ้โห ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ คืออะไรกัน โอ้โห ออกมาแล้ว ทั้งคนในเกมทั้งคนในชีวิตจริงก็ตกใจเนี่ย เปิดไม่ได้อีก โดดข้ามได้ไหมแบบสไปเดอร์แมนอะฮึบฮึบ ไม่มีทางให้ไป ก็แสดงว่าต้องเป็นห้องนี้แหละนะ ต้องหาเหลี่ยมซิกใช่ไหม ต้องหาเหลี่ยม เฮ้ย อ๋อ ดูว่าต้องอ้อมปะ แมงวันคือแบบบินกันแบบหึมเลย ไม่เห็นมีทางไปเลย ต้องมาทางนี้ นี่ไงประตู ก่อน เดี๋ยวเปลืองแบต เฮ้ย นะย่อง ย่องไป ย่อง เราเจอฆาตกรแล้วหนึ่งคนนะครับ มันจะไม่เป็นผี มันจะเป็นฆาตกร อันนี้ใครเนี่ย ว้าว เปิดได้ไหม เฮ้ย นึกว่าจะมีอะไรจำสแกร์ อะไรอ่ะ แห่เหรอ เฮ้ย แบตใกล้หมดละ ไม่ต้องเป็นซีเรียสครับ เราต้องใช้แบบทุกอนูของแบตเตอรี่นะครับ เราต้องไม่ใช้เปลือง เดินมา เฮ้ย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ฝั่งนี้อาจจะเปิดได้ก็ได้นะ ถ้าเปิดไม่ได้ สวัสดีครับ โยก ฮึบ ไม่มี เดินต่อไป โอเค ฮะ โอ้ย เฮ้ย เชี่ยอะไร ฮะ โอ้ย อ๋อ ตกใจ โอ้ โยนกู คอหักไปตาย น่ะ ร้องเพลงต่อ โยนกูเสร็จร้องเพลง อะไรอ่ะ
And who are you, then?
คืออะไร ผมไม่เข้าใจคุณพูดเที่ยอะไร
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
อะไรกูเห็นเลย
Guard your life, son. You have a calling.
It mean ขอวุ้นแปลภาษาหน่อยครับ โอเคลุกขึ้นอ่ะ กูได้สติแล้วมึงตายแล้วกูแป๊บ อะไรวะ เอาเมื่อกี้มึงถือกล้องกูไม่ใช่เหรอ โอ้โหหัวขาด โอ้โห ตายเกลี้ยงไม่มีเหลือ เรียบร้อย แล้วแต่ผมต้องไปทางไหนตอนเนี้ย รปภ.ก็ตาย เฮ้ยวิวแชร์ คือต้องไปทางไหนต่อ ช่วยบอกที เปิดได้ไหม โอ้ล็อกอย่างหนาเปิดไม่ได้ ตอนนี้กลัวแบบ jump scare มากเลยกลัวแบบตกใจอะชอบตกใจอะอันนี้ไม่มี แบตก็เตือนแบตเตอรี่ก็เตือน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 เอาเตือนเอา ไม่ต้องกลัวแล้วเพื่อนเราจะใช้นายให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ห้องน้ำ พอดีว่าอารมณ์ดีครับ อารมณ์ดีไม่เจอผีสักที เหมือนเขาขยับเลยอะ เปิดไม่ได้อีก ถ้าฝั่งนี้ไปไม่ได้ก็ต้องลงบันไดสินะ แป๊บหนึ่ง อะไรอะ อยู่ดีๆวิ่งมาชกประตูแล้วก็หายไป มันหมายความว่าอย่างไรกัน เปิดได้ปะ เปิดได้ อึ๊บนี่ อะไร เข้าใจ กูทำไปเพื่อ อีกละ คนเดิมอีกละ เฮ้ยไอ้นี่หน้าเหมือนไอ้คนที่มัน มาดูกล้องเราเลยครับคนเนี้ยคนที่แบบ มันแตกอะกระจกแตก โอ้โหมีแต่ศพ เรียบร้อย โอ้โห อันนี้คือ คนคนเดียวฆ่าคนทั้งโรงพยาบาล บ้า เอ้ยได้ฐานประตูปิดเรียบร้อย ชิบหายแล้วกู ต้องค่อยๆคาน พวกคุณยังผมไม่เคยคานนะครับต้องวิ่ง สวัสดีครับ ชวบนี่ไม่มี ฮึบนี่ไม่มีโอเครอด รอดตัวรอดตาย เปิดได้บอ เปิดไม่ได้ โอ้โห นี่คือห้องที่มีใช้แบกหน้าวิ่งมาวิ่งออกมานะครับ เฮ้ยเจอแฟ้ม โอเคกดตัว J เพื่อดู เออ ไม่เข้าใจ โอ้โหทั้งโรงพยาบาลคือแบบ ตายเลย เปิดประตูนะครับ มันเข้าไปแล้วมันล็อก
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're some people. We didn't choose this!
อะไรก็ อันนี้เปิดได้ไหม เปิดได้ อ่ะ ก็ห้องเดียวกันแล้วกูทำไปเพื่ออะไร อัจฉริยะจริงๆกู เปิดได้ไหม โอเคตอนนี้ก็เหลือแค่ทางบันไดครับ วิ่งไปที่บันไดด้วยความเร็วแสงฟุบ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  นี่ถึงแล้วบันได โอ้ยมีแสงน้ำไหลน้ำรั่ว อาบน้ำเอ้ยอาบน้ำได้ไหม อ๋อชื่นใจ เอาเปิดไม่ได้แล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ย หรือว่าผมต้องไปหากุญแจวะ เป็นไปได้ หรือว่าต้องลงลิฟต์ เปิดได้ไหม อันนี้ก็เปิดไม่ได้ มีห้องไหนบ้างที่ยังไม่ได้ไปค้นหาห้องนี้เหรอ ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้วะ เปิดไม่ได้แล้วจะให้ผมไปไหนเนี่ย เอ้า เขาได้เฉย ห้องสำรวจเพื่อเจอถ่าน ไม่ถ่านไหมครับ โห ไม่มีเหรอถ่านอะ นี่คืออะไรอะ ไม่เข้าใจ มีถ่านไหมครับ โอ้ยแฟม ดูดิอ่านว่าไง ก็ไม่เข้าใจเหมือนเดิม ไม่เป็นไรเราต้องใจเย็นๆกด E กด Q กด E มันเพิ่งมาสอนแสดงว่าต้องมีอะไรล่ะ ความมันกำลังจะเกิดครับท่านผู้ชม ชิง ชึบ ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ไม่มีใครเห็นครับ เราต้องทำให้แบบเหมือนแบบตัวเราเป็นอากาศครับ มาแล้วครับพี่ชาย โอ้โห แห้งเชียว ชิง โอ้โห อันนี้คือกูจำเป็นต้องเดินเข้าไปใช่ไหม โอเคกูเดินเข้ามาละ แล้วก็ทำไงต่อ เข้ามาแล้วกูต้องทำไงเนี่ย ไปแล้วครับ ผมต้องมาหากุญแจหรือเปล่า อ๋อ เพลงมันก็จะหลอนไปไหนเนี่ย ฮึบ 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 อ่ะเปิดไม่ได้ ห้องนี้ชัวร์ เจ๊เอ๋ พอดีว่าผมก็เป็นแบบสายหมอบอะครับ ฮัลโหลซับแมน คีย์การ์ด ขอบคุณครับ ไม่มีถ่านให้ผมจะก้อนเหรอ กดแท็บ บอกให้เรากดแท็บแล้วกดไหนวะ โน้ตอะไร โอ้ไม่เข้าใจ วิ่งด้วยความเร็วแสง ไปเปิดประตู แป๊บหนึ่งนะคีย์การ์ดเหรอ ข้ามก็ไม่ได้ โดดข้ามไม่ได้อีกโอ้ กดโอ้โหแค่โต๊ะมันก็ยังโดดข้ามไม่ได้ไปได้จ้าบาย นี่ปิดแม่ง ไปเลยเด้อ
Get them out, please!
อะไรเนี่ย อะไร เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันลุกมาแล้ว กระทืบ กระทืบ คืออะไรอ่ะ อุ้ยควันเอ้ยควันมา โอ้โห ไอ้มันจำสแกร์เยอะเกิน ตอนมาไม่เห็นจะทำอะไรกูเลย อันนี้เปล่าคีย์การ์ดอะ เออ พึบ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  ไม่ใช่เหรอ แบตจะหมดแล้ววะ ต้องเอาคีย์การ์ดไปใส่ไหนวะ ตรงนี้ก็ไม่มีฐาน คีย์การ์ดเหรอ ห้องห้องข้างล่างหรือเปล่าวะข้างล่าง ใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่ เวลามี Q กับ E ทีไรแม่งมักจะไม่ใช่เรื่องดี โอเคไม่มีอะไร ห้องนี้มาแล้วนี่ นี่หรือเปล่า กูว่าละ โอเพน มีถ่านไหมครับ ดูว่าแบตจะหมดละ อะไร เกมมิ่งเกมเมอร์ อันนี้คือรออัปโหลดคลิป ฮะ อ้าวไฟดับ เสียงเหมือนมีใครไม่รู้มาเลย ต้องแอบ เดี๋ยวมันรู้ ฮะ ฮะ โอ้โห ต่อยเชียวกูตายเลย เอากูตายเหรอ ตายเลยเหรอ ฮะ เอาใหม่ อะไร ต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ เอ้ยเฮ้ย อ๋อ ตึงอ๋อ พาเข้ามาเลย หากูไม่เจอ จมูกดี
You were here, weren't you? Pig. I'll find all of you.
ยังมองมาอีก ไปชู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  ชู โอเคมันไปแล้ว แต่เสียงมันยังอยู่ โอเค ไปยัง ชิง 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 เฮ้ยเดี๋ยว เริ่มมืดละ หาเรื่องเปลืองถ่านให้กูอีกแล้ว คือตอนนี้ผมต้องไปไหนเนี่ย งงไปหมดแล้ว ชิง นี่คืออะไร ฮึบ บ้านเป็นรู โอเคเปิดไม่ได้ ขอดูแป๊บว่ามีอะไรเปล่า เจอแฟนอีกละ เก็บไปไม่ต้องอ่าน อ่านไปก็ไม่รู้เรื่อง เออ ทางนี้ไปได้ไหมทางนี้ไปไม่ได้เหรอ อ๋อต้องไปทางซ้าย มืดอะ ไปยังไงอะ อ๋อ ต้องย่อง ฮะ เฮ้ยลิฟต์เหรอ ชิง มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหม มีแต่ศพว่ะ มันใช้งานยังไงครับ ต้องเดินมา ทำไมอยู่ดีเสียงมันบิววะ บิวอารมณ์กระชากใจ แสดงว่าต้องมีฆาตกรอยู่ใกล้ๆเรา เฮ้ยประตูนี่ว่ะ มองแล้วไม่เห็นเลย ชิง มีอะไรไหมครับ ไปกดปุ่ม เสียงเหมือนมีคนวิ่งเลย เชี่ย ประตูพัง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  เฮ้ย มันมาละมันมาละ โอ้มันเห็นกูได้ไงโอ้โหมันฟาดไปบ๊อบนึง วิ่งได้ไหมโอ้เฮือสองรอบตายเลยโอ้โห ยังไม่ตายได้ไหมพี่โอ้โห ตาย ตายอีกละ โอ้โหกูตายมาสองรอบแล้ว โอ้โห สำหรับผมในวันนี้ผมก็ขอพักแต่เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งผมก็แบบมาเล่นผมก็ไม่ได้เน้นในเรื่องนะผมก็แบบมาเน้นแบบฉากมันฉากหนีผีฉากเจอผีอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับบาย